เมื่อกี้นี้รู้สึกว่าจะเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยเนี่ยแต่ว่ากลับมาในช่วงนี้มาเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ยินไหมเอ่ย
ยินครับ
ได้ยินแล้วนะโอเคค่ะทักทายชาว
ได้ยินแล้วครับ
Happy Time ขอนแก่นหน่อยค่ะ
สวัสดีครับบีม ทู เอฟ สิบ ครับ
สวัสดีครับผมเทม ทู เอฟ สิบครับผม
โอเคพี่ๆทั้งสองคนสบายดีนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างเอ่ยช่วงนี้รู้สึกว่าจบจากซีซั่นมากี่เดือนกี่ปีแล้วเนี่ย
จากบ้านได้ประมาณ
ประมาณสองสามเดือนแล้วครับ
ใช่ครับสามเดือนนะครับ
สองสามเดือนแต่ว่าตอนนี้แต่ละคนก็มี Single เป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ครับผม
แสดงว่าที่ออกมาจากบ้านนี่ก็คือเริ่มทำงานเพลงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มาพูดถึง Single แรกก่อนดีกว่าค่ะสำหรับเพลงที่ต้นน้ำเปิดอยู่ตอนนี้พรุ่งนี้จะไม่ยอมนี่เป็น Single ของพี่บีม
ใช่ครับของบีมครับผม
เป็นยังไงคะสำหรับเนื้อหาของเพลงนี้
ก็จริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับเป็นแนว pop dance ครับผม
ค่ะ
ก็ความหมายของเพลงจะเป็นแนวเหมือนว่าผู้ชายจะเป็นเหมือนว่าเป็นคนที่โกรธง่ายแต่หายไวครับ
ค่ะ
คือผู้หญิงเนี่ยจะมาง้อผู้ชายอย่างเงี้ยครับแล้วผู้ชายก็เหมือนว่างอนแต่ก็บอกว่าคุณน่ารักเหลือเกินเราจนแบบเราต้องยอมคุณวันนี้แต่บอกไว้ว่าพรุ่งนี้จะไม่ยอมนะ
อือฮึ
ครับแต่จริงๆแล้วก็เหมือนว่าเขามาง้อเราก็ต้องยอมทุกๆวันแหละครับผม
<laughs> มันก็เลยแบบ จริงป่ะคะแต่ว่ามันเป็นแค่กิมมิคของเพลงให้มันดูแบบว่ามีอะไรแปลกๆใหม่ๆว่าวันนี้เออฉันยอมคุณนะแต่วันพรุ่งนี้ฉันไม่ยอมคุณแล้วอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้อย่าให้อย่าให้โกรธอีกนะแบบว่าเต็มๆเลยมะ
ใช่ครับ ก็อันนี้เป็นเพลงของบีมจริงๆแล้วก็เป็นตัวตนของบีมจริงๆไม่ว่าจะเป็นทำนองหรือว่าท่าเต้นต่างๆครับผมเพราะว่าในทำนองเนี่ยก็เขาจะดูจาก
อือหือ
character ในบ้านแล้วก็ท่าเต้นก็จะมีบีมช่วยบีมก็จะช่วยเหมือนว่า adapt แล้วก็เป็นท่าเต้นของบีมด้วยครับผม
อ่าฮะก็เลยได้เป็นเพลงนี้ส่งมาให้เราได้ฟังกันด้วยในส่วนของมิวสิกวิดีโอล่ะคะพี่บีม
ก็เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ไม่เกิน แต่น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับก็จะลงทาง
อือหือ
YouTube ครับผมก็บีมเป็นคนดำเนินเรื่องทุกทุกทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าท่าเต้นต่างๆบีมก็เป็นคนทำเล่น เอ็ม วี นี้เองเลยครับ
อ่าอันนี้มีคำถามฝากมาจากทางบ้านด้วยค่ะว่าว่าที่สัตวแพทย์จากมอเชียงใหม่เนี่ยทำไมถึงแบบว่าอยากจะได้แบบอยากจะมาเดินทางในเส้นทางของการเป็นนักร้องอะคะ
ก็จริงๆแล้วบีมก็เหมือนว่าเข้ามาทางด้านนี้
อือหือ
นะครับเพราะว่าบีมก็ได้เล่นของ The Sixth Sense ครับ
อืม
The Sixth Sense สองที่เพิ่งออกไปแล้วก็เหมือนว่าอยู่เชียงใหม่บีมก็ได้เดินแบบแล้วก็ถ่ายแบบครับผมก็เลยอยากที่จะเข้ามาวงการนี้เหมือนกันครับ
อือหือ แล้วตอนนี้ก็ได้เข้ามาในวงการแบบว่าสมใจเราแล้ว เป็นยังไงชีวิตเปลี่ยนไหมคะพี่บีม
ก็เปลี่ยนนะครับหลัง
อือหือ
ออกมาจากบ้านแต่บีมว่ามันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นจุดหนึ่งครับที่เราสามารถเหมือนว่าก้าวที่จะก้าวเดินต่อไปในเส้นทางสู่วงการบันเทิงนะครับผม
โอเคค่ะแล้วสำหรับใครที่อยากจะมีเพลงนี้อยู่ในมือถือนี่จะทำยังไงบ้างเอ่ยดาวน์โหลดได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ตอนนี้สามารถดาวน์โหลดริงโทนแล้วก็เสียงรอสายได้แล้วนะครับก็คือกดส สอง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  ครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อเพลงของบีมครับ พรุ่งนี้จะไม่ยอมครับผม
อ่า
ก็สามารถดาวน์โหลดเพลงเต็มๆครับ ไม่ใช่แค่ของบีมอย่างเดียวนะครับ จะเป็นของพวกเรา ทู เอ เอฟ สิบ ทั้ง สิบสอง คนเลยนะครับทางด้าน
อือหือ
iTrue Store ครับ หรือไม่ก็โหลดทางด้าน true music dot com ครับผม
โอเคค่ะเอาล่ะขอบคุณพี่บีมเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่เทมกันบ้างดีกว่า
ผมสวัสดีครับ
หลับหรือยังคะพี่เทม
ไม่ไม่หลับครับผม
ยังไม่หลับนะคะแล้วพี่เทมเลยคะมีเพลงอะไรมาฝากชาวขอนแก่นเอ่ย
มีเพลง Single แรกของเทมนะครับ ชื่อว่า You Will Never Be Alone ครับ
โอ้โหแบบว่าสากลเลยหรือเปล่า
แล้วนะครับ
เพลงนี้นี่แบบว่ามาแนวสากลเลยหรือเปล่าคะ
เอ่อก็จะเป็นปนปนปนกันครับ แบบว่าภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยปนกันครับ สลับไปสลับมาครับ
อ๋ออันนี้ก็คือแบบว่าดูจากในส่วนของเราที่เป็นนักเรียนแบบว่าจากอังกฤษด้วย
ครับผม
ก็เลยให้เราแบบว่าได้ใช้ภาษากันแบบเต็มที่กันเลยในเพลงนี้
ครับผม
และเพลงนี้นี่แบบว่าถามเหมือนเดิมค่ะมีตัวตนของเราแบบเยอะไหมหรือว่าตรงกับเราไหมเพลงนี้
เพลงนี้ก็เอ่อตรงนะครับคือคือถ้าพูดถึงแบบความหมายของเพลงก็ก็ค่อนข้างตรงครับผม
อือหือ
เพราะว่าเพลงนี้ก็เหมือนกับเราเราร้องให้ให้ผู้หญิงฟังว่าว่าแบบเราเราจะอยู่กับเขาไปตลอดเราเราไม่เราจะดูแลเขาอะไรแบบนี้ครับ
อืมแล้วเพลงนี้นี่ใช้เวลาทำนานไหมคะ
แล้วนะครับ
เพลงนี้ใช้เวลาทำนานไหมเออแบบอัดทรงอัดเสียงนู่นนี่นั่น
ก็แป๊บแป๊บเดียวครับ เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเนื้อค่อนข้างจะไม่ยากครับ แบบว่าคือคือเทมว่าทางสหภาพก็คงดูออกว่าเทมเทมยังภาษาไทยอาจจะไม่แข็งขนาดนั้น
อ่าฮะ
แต่ไม่ได้หาแบบเพลงเนื้อยากๆมาให้เทมก็เขียนให้แบบว่าจำเนื้อง่ายๆ แบบเทมจำได้ภายในวันเดียวครับก็
โอ้แล้วเป็นยังไงคะภูมิใจไหมเอ่ย Single แรกในชีวิตของตัวเอง
ใช่ครับ ก็รู้สึกดีดีมากแล้วก็ต้องขอบคุณสหภาพกับเอ่อ True Fantasia มากๆเลยครับ
เออพูดถึงมิวสิกวิดีโอกันบ้างดีกว่าค่ะ on air พร้อมๆกับพี่บีมหรือเปล่าเอ่ย
ของเทมเอ่อน่าจะออกมาก่อนบีมนิดนิดหน่อยครับผมน่าจะออกมาวันในภายในวันสองวันเนี่ยครับ
อือหือ อืมแล้วเนื้อเนื้อหา เอ็ม วี อะคะเป็นประมาณไหนเอ่ย
เนื้อหา เอ็ม วี ก็จะออกแบบว่าเป็นธีมพูดถึงธีมก็ได้ครับธีมจะเป็นแบบว่า
ฮัลโหล
มีปาร์ตี้ตรงสระน้ำอะไรแบบนี้ครับ
เออก็ต้องติดตามกันอีกวันสองวันได้ชมกันอย่างแน่นอนนะคะอ่าแล้วใครที่อยากจะมีเพลงนี้อยู่ในมือถือนะคะพี่เทมทำยังไงเอ่ย
ก็ True ถ้าใครใช้ True True Move นะครับ ก็กดเข้าไปเลยสอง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 นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อเพลงของเทมนะครับ ซึ่งก็คือ You Will Never Be Alone ผม
โอเคค่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวยังไงให้ตัวแทนละกันจะเป็นพี่บีมหรือพี่เทมก็ได้ฝากผลงานนะคะของเพื่อนๆใน เอ เอฟ สิบ ทุกๆคนเลยละกันค่ะ
ผมเทมขอเทมขอฝากแทนเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับก็เอ่ออัลบั้มของ
ค่ะ
True เอ เอฟ สิบ นะครับเอ่อรักและขอบคุณนะครับผม
อือฮึ
สั่งจองได้ที่เอ่อ ร้าน บี ทู เอส นะครับ สาขาทุกสาขาเลยนะครับ หรือไม่ก็บนอินเทอร์เน็ตนะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท บี ทู เอส
โอเคค่ะนี่ก็เป็นในส่วนของผลงานของเพื่อนๆแต่ละคนจริงๆแล้วทุกคนก็มี Single ของตัวเองเรียบร้อยหมดแล้ว
เสร็จทุกคนอัดอัดเพลงเสร็จหมดแล้วครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสคงจะได้เจอเจอตัวจริงเสียงจริงที่ขอนแก่นเนาะ
ครับไป
โอเควันนี้ขอบคุณพี่บีมพี่เทมมากๆเลยที่มาพูดคุยกันนะคะ
มาเลยครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ และนี่ก็คือสองหนุ่มจากเวที AF10 ด้วยค่ะพี่บีมพรุ่งนี้จะไม่ยอมแล้วก็พี่เทมด้วยนะคะหนึ่ง Single ที่แบบว่าสากลสากล You'll never be alone นั่นเองนะคะ